ย่านถนนถลางในตัวเมืองภูเก็ต นอกจากจะมีสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสที่โดดเด่น ยังขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งซื้อหาผ้าถุงปาเต๊ะแหล่งใหญ่ บนถนนเส้นนี้ได้บอกเล่าเรื่องราวความร่ำรวยทางวัฒนธรรมการแต่งกายของคนภูเก็ต สองข้างทาง บรรดาร้านค้าจะนำผ้าถุงปาเต๊ะมาวางจำหน่ายให้เลือกกันละลานตา ที่นี่ไม่ได้เป็นแหล่งผลิต
ผลิตจากประเทศไทย ผลิตที่กรุงเทพอะฮะ 80% ของอินโดนีเซียเราเอาสไตล์ของเขามาแค่นั้นเอง คืออย่างตัวนี้มันผลิตที่อินโดนีเซีย ถ้าหากว่าเราขายท้องตลาดก็1,000 กว่าบาท แต่เรามาให้ทางกรุงเทพทำให้เนี่ยก็ตกประมาณผืนละ100 บาทก็ขายได้ สีหรือลายคล้ายคลึงกัน 90% แต่คุณภาพจะสู้ของนอกไม่ได้อยู่ดี
ผู้หญิงภูเก็ตเมื่ออยู่บ้าน มักจะนุ่งกระโจมอกด้วยผ้าถุงปาเต๊ะ อันเป็นชุดใส่สบายของชาวภูเก็ต แต่หากออกไปนอกบ้านหรือเป็นงานสำคัญ ก็จะสวมเสื้อย่าหยาหรือเสื้อลูกไม้และนุ่งผ้าถุงปาเต๊ะ เสน่ห์ของผืนผ้าปาเต๊ะ อยู่ที่ศิลปะการเขียนลายและลงสีบนผืนผ้า
ภาพพิมพ์ภาพเขียนมือนี่หนูต้องสังเกตตอนที่ เขาเอาน้ำเทียนลงเนี่ย ถ้าเป็นภาพพิมพ์ มันจะไม่ ถ้าเป็นภาพพิมพ์นี่มันจะไม่มีรอยขาด อย่างตัวนี้เป็นภาพพิมพ์ มันจะเท่ากันหมดทุกตัว นะฮะทั้งหมดนี่จะเท่ากันหมดเลยเป็นภาพพิมพ์แต่ถ้าหากว่าภาพเขียนมือนี่จะมีขาดของน้ำเทียนแล้วก็ลงน้ำเทียนเวลาเขาลงสีพวกนี้มันจะขาด
เดี๋ยวนี้มีผู้ผลิตผ้าพิมพ์ออกมาจำหน่ายคู่กับผ้าปาเต๊ะโบราณ เราสามารถเลือกซื้อได้ตามความพอใจ ผ้าถุงสมัยใหม่ ลวดลายสีสันอาจจะฉูดฉาดกว่าแบบเดิม
ฝีมือละเอียดคือตัวนี้ฮะ ตัวนี้เขาใช้เวลา1 เดือนที่ผมฟังข่าวมาเขาบอกประมาณ1 เดือนที่ผลิตผ้าตัวนี้ออกมา ต่อผืนนะฮะ ต่อผืน1 เดือนเขาทำละเอียดมากๆเลย นี่ให้สังเกตตราตรงนี้นะมันจะเขียนบอกไว้ว่า มันเขียนว่าสไตล์ในอินโดนีเซีย สไตล์อินโดนีเซียแค่นั้นเอง บางคนก็จะบอกว่าของอินโดนีเซียแต่บางคนเขาก็ไม่บอกว่าสไตล์ของอินโดนีเซีย เราต้องดูตรามันด้วยอันนี้อย่างแต่ยังไม่ชัวร์ตราดมกลิ่นนี้จะแน่นอนและจับเนื้อผ้าจะแข็งกว่า ถ้าของไทยเราจะแข็งถ้าอินโดนีเซียมันจะนิ่มกว่า เนื้อมันละเอียดกว่า ให้ดีหนูดมกลิ่น กลิ่นของเขาจะหอม ถ้าเป็นของไทยเรากลิ่นคล้ายๆกับน้ำมันก๊าซคล้ายๆอย่างนั้น
เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยและการแต่งกายพื้นถิ่น ยังสามารถอยู่คู่กับสังคมที่วิ่งตามแฟชั่นได้ เริ่มมีผู้จับลูกปัดหลากสีสันมาผูกลายบนผ้าถุงปาเต๊ะ เพิ่มมูลค่าให้กับตัวผ้าถุงธรรมดา กลายเป็นสิ่งที่นำมาอวดความสวยงามมากขึ้น และไม่เพียงผู้ใหญ่เท่านั้นที่มีความคิดเรื่องนี้ เด็กๆในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนคร phuket ก็ได้รับการปลูกฝังการปักผ้าถุงปาเต๊ะ จนฝีมือขึ้นชื่อในความละเอียด ประณีตเป็นที่ยอมรับ
เห็นเขาใส่กับย่าหยาอะไรแบบนี้ค่ะ
มีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
ก็ง่ายค่ะ
ใช้เวลาทำเท่าไหร่
3 เดือนค่ะ
บนถนนแฟชั่นของ phuket ไม่เพียงมีเสื้อผ้าตามยุคสมัย แต่ทุกวันนี้ เราเห็นผู้คนหยิบจับเอาเครื่องแต่งกายแบบเดิม รวมถึงผ้าถุงปาเต๊ะ มาสวมใส่อย่างภาคภูมิใจ